สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับวันนี้พบกับช่วงรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะครับอยู่กับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์แล้วก็ทางผู้บริหารกองทุนนะครับของ เค แทม หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการ กองทุนของกรุงไทยนะครับคุณศรชัย เตรียมวรกุลผู้อำนวยการสายงานจัดการการลงทุนงานลงทุนในตราสารหนี้บลจ.กรุงไทยครับสวัสดีครับคุณศรชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับก่อนอื่นเราไปดูความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นในวันนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาคุยกับทางคุณศรชัยนะครับได้ข่าวว่ามี ตัวผลิตภัณฑ์ดีๆมากเลยผมผมฟังก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยนะครับดีกว่า ฝากแบงค์
ครับ
นะฮะความเสี่ยงไม่มี
ก็ถือว่าถือว่าต่ำครับ
จำกัดนะฮะคืออะไรยังไงนะครับอีกสักครู่นะครับเราไปดูความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นไทยวันนี้กันนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างจะผันผวนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเปิดทำการในช่วงภาคเช้านั้นก็ไปในทิศทางบวกนะพร้อมกับทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับขึ้นไปได้สูงสุดในช่วงภาคเช้านี้แถวประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้า จุดนะครับบวกจากเมื่อวานโอ้โหเกือบ สิบห้า จุดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่พอเปิดทางภาคบ่ายมาวันนี้ก็หนังคนละม้วนนะลงไปได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดนะฮะก่อนที่จะกระเตื้องขึ้นมาปิดในแดนบวกได้นิดหน่อยนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม จุดก็บวกขึ้นจากเมื่อวานนี้ สาม จุดนะครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า volume trade นั้นดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานโอ้โหทั้งวันนี้ไม่ถึง สองหมื่น ล้านบาทนะครับมาวันนี้ volume trade ขยับขึ้นมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับโดยหุ้นที่มีปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายค่อนที่จะหนาแน่นในวันนี้ก็ส่วนใหญ่ยังคงเป็นเจ้าประจำนะครับแบงก์ใหญ่นะ บี บี แอล เค-Bank อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับอันดับสาม สี่นั่นเป็นทางด้านกลุ่มสื่อสารแทรกเข้ามานะครับในตัวจัสมินซึ่งบวกเพิ่มขึ้นมาได้สิบตังค์นะครับทรู บวกเพิ่มขึ้นมาได้สิบตังค์เช่นเดียวกันนะครับ เอส ซี บี แทรกเข้ามาเป็นอันดับที่ห้าในวันนี้โดยที่ระดับราคาปิดไม่เปลี่ยนแปลงไปจากราคาปิดครั้งก่อนนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนี่เป็นภาพใหญ่ของตลาด โดยที่ว่าสถานการณ์ของ ทางด้าน การเมืองนะครับยังคงเป็นแรงกดดันตลาดอยู่ ในส่วนของทางด้าน Technical Analysis ในช่วงนี้ก็จะพบว่ามีกรอบแกว่งตัวค่อนข้างที่จะไซด์เวย์นะครับฟอร์มตัวแคบๆนะถ้าทาง Technical Analysis ก็เรียกว่าเป็นการแกว่งตัวพักฐานนะครับอยู่ในกรอบแนวรับเนี่ยบริเวณแถวนี้เลยนะฮะเขต หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า มาถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ในขณะที่กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะถ้าทะลุไปด้านใดด้านหนึ่งถึงจะชัดเจนในระยะต่อไปนะครับถ้าถามว่าสถานการณ์กลยุทธ์อย่างนี้ทำยังไงดีนะถ้าเป็นในตลาดหุ้นสำหรับท่านที่ day trading ก็อาจจะหาจังหวะเข้าช้อนซื้อนะครับในจังหวะที่พักฐานลงมาเขต หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปดห้า ขึ้นไปเกิน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ไหมถ้าไม่เกินก็อาจจะขายออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเกินเขตประมาณสัก พันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดอันนั้นเนี่ยมีเฮนะฮะมีโอกาสมากทีเดียวที่ว่าจะปรับตัวขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปขึ้นอยู่กับเหตุบ้านการเมืองเป็นด้านหลักด้วยนะครับสถานการณ์ในเวลานี้วันนี้ก็เลยจำเป็นนะฮะได้เชิญทางผู้บริหารของบลจ.กรุงไทยมาคุยว่า มันไม่แน่ไม่นอนนะคุณศรชัยเรื่องของเรื่องนะครับสถานการณ์ในในในเวลานี้มุมมองของสถาบันของบลจ.กรุงไทยนี่เป็นไงบ้างครับต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นครับ
ครับผมผมผมคิดว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยก็เหมือนนักลงทุนทั่วไปคือไม่ชอบความไม่แน่นอน
อือฮึ
นะครับก็จริงๆถ้าเราดูสภาพตลาดโดยรวม
ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยจริงๆถ้าเราไปดูเศรษฐกิจโลกหรือสภาพตลาดหุ้นตลาดการเงินของโลกเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการลงทุนนะครับแต่ว่า
อืม
ของประเทศไทยเนี่ยมันมีปัจจัยเฉพาะอยู่ก็เรื่องการเมืองที่ที่เรายังคาดเดาไม่ได้ว่าผลมันจะออกมาทางด้านไหนมันก็เลยเป็นความไม่แน่นอนของนักลงทุนเราก็จะเห็นความผันผวนทั้งในแง่ของตลาดหุ้นและตลาดตราสารหนี้อยู่
ใช่ครับ อืม ครับ
ครับ
ในส่วนของคุณศรชัยที่ดูแลทางด้านตราสารหนี้ของบลจ.กรุงไทยเนี่ยนะครับตอนนี้มีออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรมาบ้างครับที่ว่า โดยเฉพาะเรื่องของการปกป้องความเสี่ยงนะในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ครับ
ครับก็ก็ในส่วนของบลจ.กรุงไทยเนี่ยเรามีทั้งกองทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้กองทุนในประเทศกองทุนต่างประเทศนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาชวนนักลงทุนในแง่ของการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนที่สามารถคาดการณ์ได้ลดความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นทั้งหมดเนี่ยแบ่งเงินบางส่วนเนี่ยมาลงทุนในกองทุนตราสารหนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของบลจ.กรุงไทยเนี่ยมีการเสนอขายกองทุน
ครับ อืม อืม ครับ
ที่เป็น term fund นะครับคือล็อกผลตอบแทนนะครับ
อืม
ประเภทสามเดือนซึ่งจะลงทุนในสินทรัพย์ก็คือเป็นพันธบัตรภาครัฐบาลในประเทศเนี่ยครับแล้วก็เงินฝากของสถาบันการเงินในประเทศเป็นหลักก็เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับต้องการผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝากนะครับก็เราเสนอสามเดือนครับก็ให้ผลตอบแทนเนี่ยคิดว่าจะได้ผลตอบแทนประมาณสัก
ครับ สามเดือน อืม
สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆว่าซื้อวันนี้อีกสามเดือนได้
ใช่ครับอันนี้เนี่ยก็สามารถคาดการณ์ผลตอบแทนได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับตอนนี้สำหรับนักลงทุนที่สามารถที่จะลงทุนได้ยาวกว่านี้นะครับก็
ครับ อืม ยาวนี่นานประมาณไหนครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
หนึ่งปีฮะ
เราก็จะมี พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการเปิดจำหน่ายกองทุนนะครับกองทุนเปิดกรุงไทยธนทรัพย์ บี นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นกองทุนที่มีระยะเวลาการลงทุนประมาณหนึ่งปีกองทุนนี้จะเป็นกองทุนผสมที่ลงทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็
ครับ ครับ อืม
ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะลงพวกเงินฝากสถาบันการเงินจีนนะครับแล้วก็ในสถาบันการเงินใน ตะวันออกกลางนะครับแล้วก็อาจจะมีบราซิลรัสเซียนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเลือกสถาบันการเงินชั้นนำนะครับบางส่วนก็จะลงในประเทศซึ่งตรงนี้เราคาดว่าผลตอบแทนจะอยู่ประมาณ
ฮะ ฮะ
สามถึงสามจุดหนึ่งห้า เอ่อเราอยากจะ
อืม
เสนอให้นักลงทุนเนี่ยพิจารณาลงทุนระยะยาวมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินจะมีการพิจารณา
อืม
กำหนดดอกเบี้ยนโยบายซึ่งสถานการณ์แบบนี้ทิศทางนี้เนี่ยเราเราคิดว่าน่าจะ
ดูทิศทาง
คงแต่ว่าในระยะอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ปรับตัวลดลงเราเราเราสามารถคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจสภาพการเมืองอย่างนี้เนี่ยมันมันเอื้ออำนวยที่จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำ
อืม อืมอืม อย่างอย่างในคราวที่แล้วค่อนข้างจะช็อกพอสมควร
ครับ
ในการประชุมกนงนะ
ครับ
เอ๊ะนึกว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะปรากฏว่าลงมานะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ ลงมาเนี่ยนะครับในส่วนของ จี ดี พี ในส่วนของ ตัวดัชนีตลาดหุ้นก็ตามนะฮะก็ก็ก็มองว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ว่าเป็นขาลงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคือแนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่คิดว่าสามารถที่จะพักเงินได้ยาวหน่อยมากกว่าสามเดือนเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งปีเนี่ยน่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่ที่น่าสนใจ
ฮะ ฮะ อืม เท่าไหร่นะครับ
นะครับคือเราคาดว่าจะเสนอในอัตราผลตอบแทนประมาณ สามถึงสามจุดหนึ่งห้า
สามถึง สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดีกว่าฝากฟิกหนึ่งปีอ่ะพูดง่าย
ใช่ครับ ดีกว่าครับแล้วก็ผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะไม่โดนภาษีด้วยไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายครับ
ๆอืม อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีหักภาษีตรงนี้ด้วยเอาไปฝากแบงก์นี่โดนนะ
ใช่ครับ จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ของผลตอบแทนครับ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้ง่ายๆคนที่ไม่ต้องการความเสี่ยงเอามาในตลาดหุ้นไทยก็เออเสี่ยงนะฮะอาจจะเสี่ยงทางการเมืองไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นยังไงเอาไปฝากไว้แบงก์โอ้โหไม่พอกิน
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยน้อยเหลือเกินเวลานี้ฝากฟิกเท่าไหร่คุณสนใจเวลานี้
ฝากฟิกตอนนี้นี่ผมเข้าใจว่าจะอยู่ประมาณแค่ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด นะครับขึ้นอยู่กับสถาบันการเงิน
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะโดนภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับ
ฮะ โดนภาษีด้วยนะฮะในขณะที่ว่าโอเคถ้าเอาไปลงทุนในกองทุนที่จำชื่อไว้หน่อยนะฮะกองทุน
เอ่อ
กรุงไทยธนทรัพย์บี
บี หนึ่งร้อยหนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งร้อยหนึ่ง เรียกร้อยเอ็ดไม่ได้นะ
เอ
หนึ่ง่ศูนย์หนึ่ง
อหนึ่งศูนย์หนึ่งดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
ครับ
กองไทยกองกองทุนกรุงไทยธนทรัพย์บีหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยให้สามถึง สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งห้าครับ
ดีกว่าในเรื่องของการ ฝากแบงค์นะไม่โดนหักภาษีนะฮะว่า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 แต่มีความเสี่ยงไหมตรงนี้
ครับ ครับ เออจริงๆในแง่ของตัวผลตอบแทนเนี่ยเนื่องจากเราลงทุนในตราสารที่เทียบเท่ากับอายุกองทุนนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนเอ่อเราสามารถที่จะล็อกได้ล่วงหน้าเลยคือหมายความว่าเอ่อผู้จัดการลงทุนเนี่ยจะทำการลงทุนในอายุตราสารที่เท่ากับอายุกองทุน
ครับ อื ม ครับ ฮะ
การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยปิดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเรื่องผลตอบแทนนี่เรียกว่าน้อยมาก
อื ม เอาว่าเอาสตางค์มาลงไว้ในวันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยรับสามถึงสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับ ครับ ครับ
เริ่มเปิดขายพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ครับเราเสนอขายระหว่างวันที่
ถึง
ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมกรานะครับ
ครับผมฮะแล้วต้องใช้เงินใช้ทุนเท่าไหร่ในการมาซื้อหน่วยลงทุนตรงนี้
จริงๆเริ่มต้นด้วยเงิน สองพัน บาทก็สามารถที่จะลงทุนในกองทุนนี้ได้แล้วนะครับก็ก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขานะครับออสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นี่
อื ม ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
ครับ
กดเลขเก้านะครับก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่จะมี
ฮะ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับ
ความจริงว่าไปแล้วก็ไม่ต้องถงต้องโทรอะไรยากนะผมว่านะแบงก์กรุงไทยมีอยู่ทุกปากซอย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าต่าง <laughs> ถ้าต่างจังหวัดนี่ เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าแบงก์กรุงไทยมีอยู่ทุกสี่แยกของอำเภอ
อ่าฮะ
เออเป็นที่สังเกตว่าผมไปไปต่างจังหวัดไปดูเออแบงก์กรุงไทยมีอยู่ทุกสี่แยกจริงเอ่อเริ่มต้นกันอยู่ที่ สองพัน บาทเหมาะกับใครเหมาะกับ ประชาชนชาวบ้านเหมาะกับท่านนักลงทุนที่นั่งชมรายการอยู่เวลานี้เอาเงินฝากแบงก์ไว้ได้น้อยเหลือเกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดนหักภาษีด้วยเอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นเอาโดนกินนะครับเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงในการเมืองผันผวนแต่ถ้ามาลงทุนในกองนี้นี่ก็คือหนึ่งปีนะครับสามถึง
ครับ
สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดขายตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ครับ
เริ่มต้นที่ สองพัน บาท
ครับ
นะฮะถือว่าเริ่มต้นได้เบาๆสบายๆแล้วก็อาจจะถือว่าเป็นการพักเงินด้วยคุณสอนชัย
ใช่ครับ
นะฮะคือเออแทนที่จะฝากไว้ที่แบงก์ก็เอาเอาจากเอาเอาจากบัญชี saving อะนะฮะหรือว่าบัญชีฝาก fix หนึ่งปีขยับมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ
มูลค่าทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะฮะ
เออเราจดทะเบียนมูลค่าโครงการไว้ ห้าพัน ล้าน
ห้าพันล้านบาท
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้
นะครับ ก็ก็พูดง่ายๆว่าเปิดขายยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด
นะครับ ยี่สิบแปด
ถ้าถ้าถ้าเกิดหมดภายใน ห้าพัน ล้านนี่ก็ก็คือหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะเพราะนั้นรีบกันหน่อยหนึ่งนะครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆที่ทางบลจ.กรุงไทยนำมาฝากเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายสดคุยกับท่านผู้ชมนะครับในช่วงของ Way to Wealth สอบถามปัญหาได้ทุกปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนในในวันนี้นี่ผู้บริหารกองทุนมาอยู่ด้วยนะครับท่านที่สนใจการลงทุนในส่วนของกองทุนโทรเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับสักครู่ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ครับนี่คือช่วงรายการรู้ก่อนรวยกว่านะครับทางที ยี่สิบสี่ นะครับรอบเย็นนะครับเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการเรามีสองรอบด้วยกันนะครับรอบบ่ายก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเอ่อประดาด้วยรอบแรกเป็นรอบบ่ายนะครับประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะรอบสองนี่ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปสายแรกครับคุณวัดครับสวัสดีครับ คุณวัดเชิญ
ฮัลโหลครับ ครับครับอยากจะรบกวนถามว่าทางเอ่อกรุงไทยอะครับมีกองทุนตราสารหนี้ที่สามารถที่จะซื้อขายได้ทุกวันหรือเปล่าครับ
อ๋อกองทุนตราสารหนี้ที่ซื้อขายได้ทุกวันมีไหมครับคุณศรชัยครับ
มีมีมีหลายประเภทกองทุนเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การลงทุนนะฮะคือเอ่ออย่างของบลจ.กรุงไทยเนี่ยกองที่ที่เราคิดว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะน่าสนใจคือตัวกองทุนเอ่อเปิดกรุงไทยธนทรัพย์
ค่ะ
plus นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่สามารถให้เอ่อให้ผลตอบแทนเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายได้ทุกวันทำการนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยเราที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจาก
อืม
performance ของช่วงที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝาก
อืม
เงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำนะครับแล้วก็ผู้ถือหน่วยเนี่ยสามารถที่จะทำการถ้าวันนี้มีสภาพคล่องเหลือเอาเงินมาลงทุนอย่างเช่นสมมตินะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ตลาดหุ้นไม่เอื้อมหน่วยเราขายหุ้นทิ้งแล้วก็มาลงทุนในกองทุนธนทรัพย์พลัสแล้วถ้าเมื่อไหร่ตลาดหุ้นตลาดหุ้นกลับมาแล้วเราอยากจะลงทุนในหุ้นก็ขายกองทุนธนทรัพย์พลัสทิ้งมาซื้อหุ้นก็จะทำให้เป็นตัวพักเงินระยะสั้นสำหรับนักลงทุนนะครับ
ครับ อ่ะ อืม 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 ครับ
สำหรับนักลงทุนที่อยากจะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็มีมุมมองว่าโอเคอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวลดลงได้อีก
ฮะ ฮะ
แล้วอยากได้ผลตอบแทนมากกว่า กองทุนเปิดกรุงไทยธนทรัพย์พลัสเนี่ยเรามีกองทุนตราสารหนี้ระยะ หนึ่งถึงสาม ปีคือจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้อายุที่ยาวขึ้นแต่เราก็คาดหวังว่าผลตอบแทนจะได้ดีขึ้น
อืม ครับ ครับ
มีการซื้อขายสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการเหมือนกันครับ
ครับโอเคนะครับคุณวัดได้คำตอบไหมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับผมครับ
ครับผมครับไปสายต่อไปคุณปองครับสวัสดีครับคุณปอง
ครับเออผมอยากสอบถามว่าหุ้นจุฑาตอนนี้ติดติด cash balance อยู่อาจารย์มองว่าจะเป็นยังไงในอนาคตครับผม
ก็อนาคตขึ้นอยู่กับในเรื่องของทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่าโดย รวมๆนี่ก็คือว่ากลุ่มทางด้านพวก ขนส่งทางเรือเนี่ยดูย่ำแย่มานานมานานในสามปีนะฮะเหตุก็เนื่องจากว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกช่วงที่ผ่านมาทุกคนยอมรับนะไม่ดีไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะแต่ข่าวดีฮะก็คือเริ่มที่จะอยู่ในทิศทางที่จะฟื้นตัวชัดๆเนี่ยคุณศรชัยท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คิว อี นี่เริ่มชะลอลงมาแล้วในรอบหนึ่งแล้วก็
ครับ
ดูแล้วคงชะลอไปเรื่อยที่เป็นตัวสะท้อนอยู่อย่างหนึ่งว่า ในส่วนของเศรษฐกิจโลกอยู่เกณฑ์ดีแต่ทำไมผมพูดไปสักไกล ที่ผ่านมามันไม่ดีหุ้นในกลุ่มขนส่งทางเรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีฮะเศรษฐกิจโลกไม่ดีการค้าการขายการขนส่งทางเรือนี่แย่แต่ว่าต่อไปนี่อยู่ในทิศทางที่ดี
อืม
อ๋อ
ตัว หุ้นถ้าทาง Technical Analysis อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์ดีที่หน้าตาเรียกว่าเป็นรูปแบบ Head and Shoulder Bottom นะแปลเป็นไทยหน่อยหนึ่งภาษาชาวบ้านง่ายๆแปลว่าอย่างไรแปลว่า ถ้าไปขึ้นผ่านสักแถวประมาณสักสี่บาทห้าสิบตังค์เนี่ยจะขึ้นแรงๆสักรอบหนึ่งนะฮะเพราะนั้นถือเอาไว้นะครับคุณปองฮะหรือว่ายังไม่ไม่มีของมียัง
อ๋อครับ ครับ มีแล้วครับผมติดมันอยู่ห้าบาทนะครับผม
เออถ้าถ้า เออถ้ามีลุ้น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 
<laughs> อ๋อ
นะฮะทะลุประมาณสี่บาทห้าสิบตังค์นี่ผมผมว่าไปหาทุนคุณหรือว่าเผลอๆกำไรครับผมฮะ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับโชคดีครับนะนี่คือคือช่วงอสอบถามปัญหาหุ้นนะครับเบอร์โทรตามที่เห็นหน้าจอนะครับศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับหรือจะฝากคำถามทาง หน้าเพจของเรานะครับกับ Facebook รู้ก่อนรวยกว่าได้เช่นเดียวกันนะครับผม ไปที่คำถามสายต่อไปครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมอยากสอบถามเกี่ยวกับหุ้นของลานนานะครับอาจารย์
ฮะ
คือผมเห็นว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อตรงนี้เนี่ยเราก็เราไปรอว่ามันจะขึ้นเหมือนบ้านปูไหมนะฮะ
อืม
คืออยากอยากรบกวนอาจารย์วิเคราะห์กลุ่มเนี่ยกลุ่ม commodity เนี่ยครับพวกน้ำน้ำตาลสินค้าเกษตรหรือว่าถ่านหินอะไรต่างๆพอเป็นภาพรวมได้ไหมฮะ
เออ คือเอ่อ commodities เนี่ยก็คือคล้ายๆกับที่ผมพูดเรื่องขนส่งทางเรือไปเมื่อสักครู่นี้ก็คืออยู่ในภาวะที่ย่ำแย่ในสามปี ก็ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะฮะมาถึงปี สองพันสิบสาม โอ้จริงๆสามในสี่ปีเข้าไปแล้วนะเหตุก็ว่าภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดีตัว commodities ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้ขนส่งทางเรือ กลุ่มทางด้านสินค้าการเกษตรพวก อย่างพวกอุตสาหกรรมถ่านหิน พวก แม้กระทั่งน้ำมุกน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยลงแต่ว่าทิศทางและก็เทรนในปีนี้มันจะกลับข้างกันนะครับไปเป็นทิศทางที่เป็นแนวโน้มทิศทางที่เป็นการฟื้นตัวนะครับถ้าเป็นทิศทางที่เป็นการฟื้นตัวในลักษณะดังกล่าวนี่จะกลับมาเป็นผลดีทางนี้มีข่าวจาก เซเลบอ่ะ ในในในวงการหุ้นมีเซเลบนะ
อือฮึ
ในชื่อดังมากกว่าดรมาร์คโมเบียส
อ๋อ
ดรมาร์คโมเบียสที่เป็นผู้จัดการกองทุน Templeton Fund นะครับมีขนาดเงินกองทุนอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพันล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เฉพาะในเอเชียเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สามพัน กว่าล้านเหรียญนะฮะ หลักๆเขาไปลงทุนกลุ่มใน commodities ที่เมื่อกี้ที่ที่คุณคุณเอกถามมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
นะฮะก็เพราะเพราะนั้นก็โอเคนะครับกลุ่มนี้จะมีอนาคตแต่ว่าต้องรอหน่อยนึงว่ามันอยู่ในภาวะที่ซึมๆตัวมา สามสี่ ปีครับคุณเอกครับครับโอเคนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปสายต่อไปครับคุณนกครับสวัสดีครับคุณนก
สวัสดีค่ะ จะรบกวนถามหุ้นตัวทรูอะค่ะ
ตัวไหนนะฮะ
ทรูค่ะ ทรู
คำถาม
ก็ก็ถามว่าแนวแนวรับแนวต้านยังไงคะ
ก่อนเอาแนวรับแนวต้านเอาไปเรื่องปัจจัยพื้นฐานสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ตัวทรูนี่มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือช่วงที่ผ่านมาขาดทุนนะฮะเนื่องจากว่ามีการลงทุนกันไปเยอะนะแต่ปีนี้ทางผู้บริหารเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะพลิกฟื้นกลับมามีกำไรกลับมามีกำไรนี่คือเป็นหุ้น
ค่ะ
turnaround นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้า turnaround นี่ก็จะขึ้นได้ดีถ้าคุณนึกไม่ออกกลับไปมองดูหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย ทาง telecom เหมือนกันลงทุนไปเยอะมากแล้วขาดทุนมาต่อเนื่องหลายปีคือคือตัวไทยคมนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เออนั่นแหละแต่พอกลับมามีกำไรโอ้โหจับกันไม่ทันเลยนะครับคุณโรจน์ไปสี่สิบบาทอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
เราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับทรูหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามแต่ว่ารอให้เขาโชว์ผลการงานออกมาหน่อยหนึ่งว่ากำไรดีไม่ดีทีนี้ในส่วนของแนวรับแนวต้านที่คุณนกถามมานะครับก็คือมีกรอบแนวต้านที่เป็น
ค่ะ
downtrend เนี่ยนะครับอยู่เขตประมาณสักแปดบาทห้าสิบตังค์โดยประมาณนะครับในขณะที่กรอบแนวรับก็คือราคาแถวประมาณนี้ที่ที่ที่เป็นราคาปิดวันนี้นะครับอยู่แถวประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดบาทแปดสิบตังค์เจ็ดบาทห้าสิบตังค์แถวประมาณนี้ครับผมฮะแล้วก็ไปรอลุ้นทะลุประมาณสักเขตแปดบาทห้าสิบตังค์อันนั้นถึงจะขึ้นได้ดีครับผมครับ
อืม แปดบาทห้าสิบเหรอคะ
ใช่ครับผมนะต้องต้องรอลุ้นทะลุตรงนั้นนะถึงจะขึ้นได้ดีนอกนั้นไปเกาะติดในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานด้วยครับคุณนกครับ
ถ้าถ้าเราถือยาวๆดีไหมคะตัวนี้
เออถือยาวๆดีสิ
ดีใช่ไหมคะ
ถ้ามันกลับมามีกำไรนึกออกไหม
ค่ะนึกออกค่ะ
เออถ้าถ้ามันกลับมามีกำไรเนี่ยแบบราคามัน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 ก็ขึ้นนะครับ
อืมค่ะค่ะ
นะครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
ครับคุณนกครับเจ้าเดชครับไปคำถามทาง Facebook กันบ้างนะฮะ หุ้นวินเนอร์ดีหรือเปล่านะฮะดีไม่ดีนี่ <coughs> ดูอยู่สองอย่างนะหนึ่งให้ดูปัจจัยพื้นฐานไว้ก่อนนะครับสองก็มาดูในส่วนของทางด้านเทคนิคอนาลิซิสดูปัจจัยพื้นฐานที่เวลา ตอบไม่พอเอาว่าผมติดไว้พรุ่งนี้มาตอบนะในส่วนของทางด้านเทคนิคนี่ก็คือยังไม่ค่อยดีนะยัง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 ไม่ค่อยดีเท่าเท่าเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่ายังอยู่ในทิศทางที่เป็นขาลงอยู่ถ้าจะซื้อซื้อไหม เอออย่าเพิ่งเลยนะฮะถ้าติดเอาไว้ทำไงมันมีทรายสัญญาณระยะสั้นของเครื่องมือบางตัวนะครับเรียกว่าเป็นตัวเครื่องมือตัวนี้ชี้ว่าระยะสั้นอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ไปเท่าไหร่มีโอกาสไปได้แถวประมาณสักสามบาทนะครับไป คำถาม ฝากถามทางด้านผู้บริหารของบลจ.กรุงไทยมานะครับกองทุนตราสารหนี้ในประเทศกับต่างประเทศขณะนี้เนี่ยผลตอบแทนอันไหนน่าสนใจกว่ากันครับคุณสัญชัยครับ
คือถ้าเป็นกองทุนเปิดนะครับที่ที่มีการบริหารเนี่ยตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างอย่างกองทุนตราสารหนี้ระยะ
ครับ ครับผม
หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยก็เป็นโอกาสในการลงทุน
ครับ
ถ้าสมมุติเรามองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะมีโอกาสปรับลดลง แต่สำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่จะล็อกผลตอบแทน คือหมายความว่าอย่างที่ที่เมื่อกี้ผมเรียนไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่ากองบลจ.กรุงไทยมีเสนอกองทุนอายุหนึ่งปีที่ไปลงทุนต่างประเทศด้วย
อืม อืม อืม
ตอนนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าไปลงทุนในต่างประเทศแล้วล็อกผลตอบแทนเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนดีกว่าลงทุนในประเทศ
อืม อืม
เพราะอย่างที่เราเห็นกันว่าแนวโน้มที่ดอกเบี้ยของต่างประเทศเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเมื่อเทียบกับในประเทศนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับการลงทุนที่มีระยะเวลานะครับกองทุนต่างประเทศเนี่ยน่าสนใจ
โอเคครับ
นะครับแต่ถ้าสมมติกองทุนเปิดทั่วไปเนี่ยในประเทศก็น่าสนใจ
ได้ครับคุณศรชัยครับท่านผู้ชมที่ฝากคำถามเข้ามาคงจะได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับกองทุนที่ว่าได้เปิด ขายในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นเพียง
ครับ
สองพัน บาท
ครับ
สอบถามทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทางรายการต้องขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับกลับมาพบกันพรุ่งนี้ในเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางรายการ